ถึงความรู้สึกหน่อยได้มาแบบเขาเรียกนะมาเดินพรมแดงในงานเป็นไงบ้าง
ครับ ก็จริงๆต้องบอกว่ารู้สึกแบบว่าเป็นเกียรติมากเพราะว่าก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะครับที่จะได้เป็นสถานที่ที่จัดนะครับไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตต่างๆนะครับก็แล้วมีโอกาสได้ไป sound check มาแล้วแล้วรู้สึกว่าระบบเสียงอะไรต่างๆเนี่ยก็คือดีมากแล้วก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบที่ผมเองก็ไม่เคยเห็นมาก่อนกับการที่แบบว่ามี stadium แล้วเป็นแบบว่า indoor แบบนี้แบบมีที่นั่งอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีระบบ sound อะไรคือวันนี้สะใจระบบ sound มากยิ่งใหญ่มากครับ
ครับก็จริงๆก็เป็นอีกหนึ่งเป็นอีกกลับมาอีกครั้งก็เพราะว่ามันเป็นแบบทำแบบรู้สึกยิ่งใหญ่มากเดินพรมแดงวันนี้แล้วก็วันนี้ได้ test แน่นอนได้เห็นแน่นอนเพราะว่ามีศิลปินหลายท่านมากมากๆเลยนะครับผมก็รอดูเลยครับระบบจัดเต็มแน่นอนครับ
ใช่ครับ ดูจากโลโก้อะไรอย่างเงี้ยครับ มีความแบบว่าทันสมัยแล้วก็รู้สึกว่าเป็น art มากๆ
ครับ
สำหรับงานนี้นะครับ ก็ดีมากๆรอชมครับ
ครับ
ทุกคนต้องขึ้นโชว์ด้วยไหมคะ มีขึ้นโชว์ไหม
มีผมคนเดียว
มี พี่อู๋ครับผมมาดูพี่อู๋
ใช่ครับ
พอได้ลองแบบ sound แล้วมันยังไงบ้างคะ
สะใจครับเพราะว่าจริงๆวันนี้เราเลือกเพลงมา test stage ด้วย
อื
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะทำไปขนาดนั้นเพื่ออะไรแต่ว่าเพื่อ
ม
ได้คำตอบแล้ว
อ่า
เอ อ
เพื่อได้ลองบน Idea Live
โอ้ my
ได้
stage แห่ง
god
อ่
นี้
ได้ค่อนข้างการันตีนะ
า
เพราะว่าพี่อู๋เขาก็เป็นคนแบบร้องเพลงอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่วันนี้ไม่ได้มาร้องเฉยๆแน่นอน
นี่
พาแดนเซอร์พาอะไรมาเต็มเลย
เฮ้ย
เอ้
300 กว่าคน
ย
แสดงว่า
ว้าย
ไม่ว่างไม่ว่าง
ฉันดักตอน
ไม่ว่า
ไม่ว่า
สารว่าคนไม่
นับไปแล้วไม่ว่าง
มี
ว่าง
มาเหลือแค่6คน
เซอร์ไพรส์ใช่ไหมใหญ่
เหลือแค่หก
เออโอเคก็ยังได้อยู่
อุ้ยหกคนก็ยิ่งใหญ่อยู่นะ
ๆอืม
เออยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่
ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่อะอะไรบ้างแต่ละคนมาอ่ะให้น้องก่อนละกันนะอ่ะน้องลูกเพลง
ใหญ่ ครับ
ครับพี่ไดมอนด์
เพลงลูกเพลงมัน
ครับผม
เป็นไงฮะกระแส
โอ้ยขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ก็กระแสตอนนี้กำลังมาเลยนะครับก็จริงๆก็ตื่นเต้นมากๆนะครับผมก็มี challenge ใน TikTok ด้วยนะครับ TEEDEETADA Challenge นะครับผมสามารถแบบเข้าไปเล่นกันได้นะครับผม
เห็นไวรัลไหมคะไปงานขึ้น stage ใหญ่มาหนึ่งครั้งก็คือมีการโชว์ความเซ็กซี่
ครับ ก็
โตแล้ว
ก็มี
เอ
ก็มีบ้างก็มี
โตแล้วใช่ไหมโตแล้วใช่ไหม
อ
บ้างก็มีครับมันจริงๆของคนเรามันโตขึ้นมันก็ต้องมีเปลี่ยนนิดนึงนิดนึง
เออ
อ่
นะ
โต
า
ครับ
จริงไหมคะพี่
ก็น่ารักเป็นน้องที่น่ารักเหมือนเดิมแต่ว่าเขามีความโตขึ้นนะอะไรหลายๆอย่างเลยเพราะว่าจริงๆเขาเริ่มทำงานมาสักพักหนึ่งแล้วไม่ว่าจะเป็นแบบว่าซีรีส์ละครแล้วก็เพลงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับมันหวั่นเขี้ยวมาพี่เลยแบบว่าต้องวิ่งขึ้นไปหอมแก้มผมข้างบน
ใช่มันหมั่นเคี้ยวพี่อยากหอมแก้ม
เออเห็นบอกว่าโตอย่างที่บอกเห็นบอกว่าโตแต่ว่าก็ต้องหอมแก้มคือเป็นการแบบ
คือ
ให้กำลังใจ
ให้กำลังใจหรือว่า
มันเคี้ยว
เออ
คือในสายตาพวกเราก็ยังเป็นน้องเล็กอยู่ดีอะ
คือ ใช่เราเห็นแบบโอ้โหแซ่บเท่จังวะแบบ
เฮ้ย
แซ่บจังเลยบอก
เออ
โอ้ย
รถขึ้นไปหอมแก้ม
เอ้
เพราะว่าวันนั้นทั้งเราทั้งพี่อู๋แล้วก็ทั้งผมเนี่ยก็เป็นการเห็นโชว์
ย
เห็นชาวน้องด้วย
ของไดมอนด์ครั้งแรก
ครับ
แล้วก็ไม่คิดว่าจะแบบเฮ้ยอะไรมันจะเฟี้ยวฟ้าวเซ็กซี่ขนาดนี้
เออ
ภูมิใจ
เอ
เหมือนพ่อ
อ
เขามีถอด
แม่ภูมิ
โอเคครับ
เสื้อด้วยอย่างเงี้ย
เหมือนพ่อกับแม่ภูมิใจตัวลูกอย่างนี้ไหมคะ
เออเป็น feel นั้นไหม
เออ
อืม
เป็นพี่ใหญ่พี่ใหญ่
สุด
เออ
ไง
พี่ใหญ่พี่ใหญ่
อ๋อไม่ใหญ่
เขาเป็น
พี่ใหญ่
มากกว่า
น้องเล็กของเราไงเออ
เออ แต่นี่โตแล้วนะก็เริ่มจะปล่อยของแล้วพี่ต้องเตรียมรับมือด้วยนะเออ
เดี๋ยวนี้เห็นใน
เออ
TikTok บ่อยอะไรอย่างเงี้ยครับแบบ
เออ
หัวชมพูนั่งเท่ๆแล้วแบบ
นี่
มันพอมันเท่ๆเราก็อยากมันเคี้ยว
เอ้ ย
ๆตัวตึงมาตั้ง
ครับผมมาใช่ใช่ใช่
แต่ไหนแต่ไรแล้ว
หลังจากนี้ก็คือพร้อมไป
ใช่ครับ
แล่นบน stage ต่างๆเนาะ
ใช่ครับก็ตอนนี้ก็พร้อมมากๆเลยครับก็จริงๆนะถ้าใครแบบมีโอกาสก็ให้ผมขึ้นแบบไปร้องเพลงอะไรอย่างงี้ได้นะครับ
เออ
จ้างได้จ้างได้
จ้างได้ครับผมจ้างได้
เนี่ยเดี๋ยวแพ็คไปกับพี่เขาด้วยเลย
ใช่ครับแพ็คไปด้วยกันนะ
ร้องเล่นเต้นรำ
เออ
อ่ะ part คู่พี่ก็ไม่ไหวเลยหวานข้ามประเทศเลย
อืม ครับ อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ลูกรับลูกส่งคือดีมาก
จริงมันจะมีแบบพร้อมกันเลยอ่ะ
ทำไมอะคะมันหวานฉ่ำกันขนาดนั้นคะ
เอาประเทศ
เอาล่าสุดก่อนเอาล่าสุดก่อนล่าสุด
เอาที่ไหน ล่าสุดเราไป Cambodia มาไปเขมรมาครับก็รู้สึกว่าเราได้เจอแฟนๆแล้วตอนแรกเราไม่ได้คาดหวังว่าแฟนๆกัมพูชาจะเยอะขนาดนี้พอไปถึงสนามบินโอ้โหพี่อูแฟนคลับเราเปล่าวะ
กัมพูเดียกัมพูชา คือคนเยอะมาก คนเยอะมาก
เออฉันเห็นต้องมีคนแบบเนาะคอยแบบ
จุมเรียบซัวไม่ทันเลย
จุมเรียบซัว
เออ
แปลว่าสวัสดีครับ
แปลว่าสวัสดีครับ
อ๋อ
โอ้
ใช่ไหม
ไปอยู่กับเขาเริ่มได้ภาษาแล้วจุมเรียบซัวขยมบาตาอู
ขยมบาลโวต
แปลว่า
บองสรังโอน
แปลว่าอะไรว่า
แปลว่ารักนะครับ
อะไรนะครับ
แฟนๆครับ
อ่า
ออกุลออกุล
ไว้
เอากัน
แล้วคำถามที่ถาม
ผมร้องเพลงเขาเป็นแล้วนะฮะ
เออเพราะอะไร
โจขนำเดียบจำนอบจ้อยนักโอนนักบองนักทรงนักใจ
ไป เดี๋ยวเราขึ้นซับให้นะ เป็นไงการตอบรับก็คือเหนียวแน่น
ครับ
อุ้ยดี
คือ
เวอร์
ครับ
energy แบบว่าสุดๆผมเลยถามเขาว่าในตอนที่เราโชว์อะแฟนมีตเขาถามว่าผมถามว่ากินข้าววันหนึ่งกี่มื้อเขาบอกว่า5มื้อแรงเขาเยอะมาก
คนเต็มคนเต็ม คือ energy เยอะ
คือไม่ว่า
energy เยอะ
energy เยอะคือไม่ว่าจะทำอะไรก็คือแบบกรี๊ดหรือว่าแบบมี interact แบบสุดๆเลยครับ
ใช่แล้วคือทางงานก็จัดดีด้วยแบบไม่ซ้ำกันเลยที่ไปมา3ที่อย่างเงี้ยอย่างล่าสุดก็มี
อืม
feel แบบโคมแดงโคมแดงหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับดูแบบ
อืม
หน้าบรรยากาศดีมากๆครับทุกคน ใช่
อย่างการที่แฟนคลับเขาให้การตอบรับดีมากๆสำหรับศิลปินเรารู้สึกฟูใจฟูยังไงบ้าง
โหใจฟูครับเพราะว่าเหมือนเราก็ไปครั้งแรกในกัมพูชาแล้วก็ได้กลับไปอีกครั้งที่มาเก๊าแล้วก็ฮ่องกงรู้สึกว่าโอ้โหแฟนๆแบบตอบรับดีมากแบบเฮ้ยไม่คิดว่าแฟนๆจะแบบกลับมารอบนี้คือเหมือนยังดูรูปพี่อู๋เปิดรูปให้ดูอยู่เลย
ใช่มันเหมือนไม่ได้เห็นการเติบโตเพราะว่าจากมาเก๊าครั้งที่แล้วอะเราแฟนคลับเรามีแหละแต่ว่าอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ว่าครั้งเนี้ยมันเยอะจนเรารู้สึกว่าเฮ้ย
อืม
เรารู้สึกว่าเราดีใจอะที่แบบซีรีส์ของเราแบบประสบความสำเร็จถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้ดังพลุแตกแต่ว่าเราดีใจที่มีคนชอบมีคนดูมันเป็นกำลังใจในการที่เราจะได้ทำงานต่อไปในอนาคตเงี้ยครับ
ใช่ ใช่ ถูกต้องครับ
แต่
ว่ายังไงบ้าง
มันมีหนึ่งคลิป
เฮ้ย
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 ในสนามบิน
อุ๊ย
เฮ้ย เฮ้ยเล่นจริงด้วย
ไปไม่ได้ หนีไม่ได้ด้วยอ่ะ
เดี๋ยวจะไม่ได้โชว์นะ
คือจะหนีไม่ได้
ไม่
หนึ่งคลิป
ที่สนามบิน
ค่ะ
ทำไมหรอแบบต้องดูแลกันแบบจัดผมอะไรอย่างเงี้ยหรอคะ
จนจะดำเนียบซ้ำ
ไม่
ไม่ได้นะใช้พูดนี้ไม่ได้นะ
ยังไงยังไงดูแลแบบ ดูแลดีอ่ะเออ
ไม่คือผมแกล้งเขาอยู่ตอนนั้นอ่ะ
เอา
ผมแกล้งเขาอยู่ผมบอกว่า
แกล้ง
อืม
ทำไมผมเหนียวจังเลยเขาบอกว่า
เออ
เฮ้ย
แล้วนี่แล้วก็
โอ้โห
อันนี้จริง
บอกว่า
จบกันเลยภาพที่
วะเนี่ย ครับ
จริง
แฟนคลับสาววายกำลังสร้างไว้เออ
ไม่แล้วบอกว่าผมบอกว่ายืมไปกวาดบ้านหน่อยเขาบอกอ้าวสรุปยังไงกันแน่
คือตอนแรกเขาจับปุ๊บอุ้ยผมเขาชอบแซวผมว่าผมเหนียวอะไรเงี้ยแล้ว
ผมแกล้งผมแกล้ง
เออ
จับไปสักพักหนึ่งอุ้ยเหมือนไม้กวาดเลยอะไรเงี้ยเขาบอกว่าผมยาวผมสระผมวันละครั้งอะไรอย่างงี้
เออ เออ
แล้วผมแกล้งเขาแล้ว
อ๋อ
พอแบบเวลาเขาจะเถียงผมจะบอกจุ๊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 แกล้งเขาอะไรอย่างงี้
เออ
แล้ววันนี้ผมเหนียวไหม
นี่เริ่มละเริ่มละ
ไม่
ผมหมายถึงผม
เริ่ม
ไม่
ขาว
เออ
เอารถเหนียวไหม
วันนี้ไม่เหนียววันนี้ไม่เหนียววันนี้ลื่น
เออ
มันก็ลื่น
เออมันลื่นผมลื่น เฮ้ยพี่เสียทรง
เออเดี๋ยวเสียโครง
เออมันเสียทรง
เออจริงๆสาววายก็คือเขาก็ตามเก็บ moment ต่างๆของเราเนาะรวมถึงเพลงใช่ไหม อ๋อทำไม่ได้
อันนี้ <laughs> ส่งให้โอเคค่ะพี่ต้าห์อู๋ค่ะคืออยากจะถามเรื่องการเล่น challenge ในแต่ละครั้งในการเต้น
ครับ
cover ทำไมเราถึงแบบกร้าวใจซะขนาดนั้น
โอ้โห
อืม
คือมัน มันเป็นความลับสวรรค์ <laughs> คือมันไม่สามารถบอกได้จริงๆครับ
เออ
เออ
คือใช่ไม่หรอกจริงๆผมรู้สึกว่าผมชอบด้วยแหละไม่ว่าจะเป็นการเต้นการร้องเพลงการเล่น TikTok อ่ะคือพอเราดูเยอะอ่ะเราจะอยากเล่นบ้างอยากทำบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม เออ
อืม
เวลาที่เตรียมตัวในการทำ challenge หนึ่งอันใช้เวลานานไหมคะ
แป๊บเดียวอย่างล่าสุดดิ่งดาวอ่ะ
เออ เออ
ผมก็แป๊บเดียวนะคือผมมาซ้อมเต้นของงานวันนี้
อ๋อเหรอ
อ่า
เมื่อวานเองถ่ายเมื่อวานแล้วก็แบบพี่เรามาเต้นกันดีกว่า
อืม เออ
แล้วทุกคนเขาอยากจะเป็นแบบแอลลี่แบ็คคอบบ้าอยู่แล้วแดนเซอร์ของพวกเราอะไรอย่าง
เออ
อ่
เงี้ย
ถ้าหลายคนอยากจะยกให้เป็นเจ้าพ่อคอนเทนต์พวกแบบ
า
challenge นี้ได้ไหมคะ
อุ้ยขอบคุณขอบคุณแล้วกันนะครับก็ได้เดี๋ยวรอ
บ้าน่ะ เออ
ได้
ขอคอยเป็นเบลยาวแล้วกัน
เฮ้ย
คือเจ้าพ่อไม่ละครองรูปแผ่นเสียงอะครับ
เออ
เวอร์ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้น
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ขิงหรือยังไง
ชม
เรียกว่ามีส่วนร่วมทุกแผ่น
มีส่วน
อ๋อ
เสียง
ร่วมทุกแผ่นเสียง
อย่างเพลงโอมท่าที่มันสุ่มเสี่ยงมากๆมากๆมากๆตรงนั้นคนก็หลายชมว่าคนหลายคนก็ชมว่าเออเป็นผู้ชายที่กล้าเต้นกล้าแบบ
ครับ
น้องเขาอันนี้ไง
ใส่
มันเป็น art มากกว่าจริงๆ
พี่ แบบ เขย่าอันนี้ปะ
คือผมรู้สึก
ค็อกเทล
ให้อย่างมันเขา
อืมเออค็อกเทล
ว่าพี่มิกที่ทำงานออกมาผมมีโอกาสที่ได้ทำงานกับได้รู้จักแล้วก็ได้คุยพี่มิกจริงๆเขาเป็นคนที่มีหัวเรื่อง
อืม อืม
art มากๆเลยเพราะว่า
อืม
อืม
ได้เห็นเขา perform ตั้งแต่งานของ Miss Universe
อืม
อืม
ให้ได้เห็นเขาเขียนหน้าเขียนนั่นเองแล้วผมรู้สึกว่าอันนี้จริงๆมันก็เป็น art แบบหนึ่ง
อ่
อืม
ผมเลยไม่ได้ปิดกั้นว่ามันคืออะไรยังไงเพราะว่าสุดท้ายแล้วถ้าเรามองมันเป็น
า
as a art นะครับตัวเราเองก็เป็น
อืม
artist ด้วยเราไม่ได้มาทำเพื่อมีวัตถุประสงค์ในการที่จะโน้มน้าวหรือซีดีอะไรต่างๆเราแค่มองว่ามัน
ใช่
อืม
คืองานศิลปะงานหนึ่งที่เขาสร้างขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เหมือนกับการที่เราวาดภาพนูดซึ่งจริงๆแล้วอันนี้มันไม่ได้แรงเท่าภาพนูดขนาดนั้นด้วย
อืม อื
เรา
ม
เลยรู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นอะไรที่เสียหาย
ค่ะ
ตัวผมเองก็ไม่รู้สึกว่าสิ่งการที่ผมทำแบบนี้มันเสียหายผมเลยรู้สึกว่าเราก็แค่เต้น challenge กับเขาอะไร
อืมและปกติเวลาลงได้ดู feedback ไหมคะว่าแฟนๆเขาชื่นชมยังไงอะไรไงหลายๆคลิปเลยภาพรวม
ก็ชอบอ่านคอมเมนต์อยู่แล้วจริงๆผมเป็นคนแบบชอบเล่นโซเชียล
อืม
แล้วเราก็เห็นคอมเมนต์ว่าแบบเขาก็ดีใจที่แบบว่าเราไม่ได้ปิดกั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม ทีนี้พอเห็นไหมคะว่าพี่ๆแบบพี่ๆพี่กระเทยเขาก็ชอบมากชื่นชมมากว่าเต้นเลิศอะไรอย่างเงี้ย
ก็ได้อ่านบ้างเลยก็ขอบคุณครับที่เอ็นดูนะฝากเอ็นดูด้วยนะครับ
อืมมีบางครั้งที่อยากจะชวนน้องๆมาเต้นร่วมกันไหมคะ
อันนี้ต้อง
ผม
อันนี้ต้องแล้วแต่น้องๆใช่
อ่า
ก็ไม่กล้าบังคับใครเต้น
<laughs> เอาได้ครับมา
เออเอออ่ะสุดท้าย
แล้วแต่คนชอบดีกว่าผมว่า
แล้วจะชอบ
ใช
แล้วแต่คนชอบ
เดี๋ยว่ก็ไปเต้นทีดีทารา
ใช
เอ
แท่นเอ
ใช่เขาเต้นทีดีธดาก็ได้เออเดี๋ยวนี้ให้เขาเต้นดิ่งดาว
อ เออ
เออ เครียดแล้ว
ใหม่จริง
เออ
ผมมีคลิปเขาเต้นนะ
เออ
เออ
คือเขามีชุดครบ
เออ
ไม่แต่ว่าพี่มีแต่ว่าพี่ไม่ได้เอามาให้ใครดู
เซ็กซี่ ไม่ลงอยู่แล้วให้พี่ลงได้ไหมล่ะคลิปนั้นให้เราลดต่อ
หลบได้
ผมไม่อยากลงผมเลยถ่ายให้พี่ลงไหมคลิปนั้น
ไม่เอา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 
อะไรแล้วล่ะ insert ดิ่งดาว
insert เดี๋ยวนะก็ insert ขอทิชชู่ก่อนนะ
เป็นสัมภาษณ์ที่
ขอทิชชู่ก่อน
เหงื่อแตกเลยนะฮะ
สุดท้ายค่ะอยากให้ทั้งสามคนฝากผลงานหน่อยแล้วกัน
ครับ
คุณม่อนฝากผลงาน
ครับผมก็ฝากผลงานด้วยนะครับผม Diamond นะครับตอนนี้ก็ปล่อยเพลงไปแล้วนะครับผมเพลง TD Tada นะครับผมแนวแบบเซ็กซี่เล็กน้อยนะครับสามารถแบบไปฟังกันได้นะครับถ้าใครชอบก็กดไลค์นะครับแล้วก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผม
อืม
มานี้ครับ
ครับก็พวกเรานะครับก็จะมีผลงานต่อๆไปในอนาคตนะครับจะเป็นช่องทางไลน์อู่รถโค้ดเฟน
อืม
นะครับแล้วก็จะมี fan meet ที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะครับก็ฝากติดตามได้ทาง Open Label ครับตารางงานพวกเรานะครับก็จะเจอทั้งออนไลน์แล้วก็ on ground เลยครับ
ครับผม
มันมีในไทยใช่ไหม
ฮะ
ในไทยใช่ไหม
อ๋อไม่ fan meet ต่างประเทศ
ต่างประเทศ
อ่าโอเคค่ะ
ครับ
อ่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ